ยิ้มหนึ่งที
คิดมากที่เธอไม่รักอะเหรอ
ใช่ โถ
เอ้ยเอ้ยจำได้แล้วจำได้แล้ว บอกแล้วว่าอย่าเติมเยอะ
โอเคครับบัวขาวจะกลับมาชกนะครับในวันที่หกกรกฎาคมนะครับฝากคนไทยช่วยเชียร์บัวขาวด้วยกันกดไลค์และกด Subscribe นะครับ อย่าลืม สู้ เจอ โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับมาครั้งที่แล้วโอ้โหเราทำคลิป เอลซ่านะครับมีคนดูเยอะแยะเลยครับแล้วทีนี้ไอ้คลิปนั้นน่ะมันมันง่ายไปทีนี้เราจะมาเล่นใหม่เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวผมแต่งหน้าให้ เอาแบบให้คนจำไม่ได้เลยแล้วเดี๋ยวเรามาทายกันเหมือนเดิม
คนจะจำได้หรือเปล่าเนาะบุคลิกไม่ก็จำได้อยู่แล้วไม่เป็นไรมาแต่งหน้าเอาที่แบบไม่ให้คนจำได้เลยนะ หนึ่งโจกเข้าไป อืม โอ้ยมือเนียนจังเลย หอมแป้งหรือหอมมือวะเนี่ย ตามใจช่างครับวันนี้เอาที่แบบว่าไม่ให้เขาจำได้อะเฮ้ยไม่ต้องชมพูเยอะดิเราเอาแบบเนี่ยไอ้เจมส์บอนด์อะถือใส่สูทแบบถือกระเป๋า
โจ๊กเกอร์ก็หล่อเลยรู้จักโจ๊กเกอร์
ไม่เอาเจมส์บอนด์ดีกว่าเราชอบคิ้วคิ้วเข้มๆนิดนึงอะไรนะแต่ว่ามันต้องไปปรับหน้าใหม่ปะคิ้วเขาแบบว่าขมวดแล้วก็คิ้วเขาจะแหลมๆชี้ๆอ่ะ
อันนี้ใช่เลยพี่
เฮ้ยเจมส์บอนด์รู้สึกจะไม่มีหนวดนะ
ภาคใหม่พี่ภาคภาคต่อไป
เราทำเพื่อภาคภาคต่อไปเลยนะ
ยิ้มหนึ่งที
What the fuck?
กระชากใจทีหนึ่ง
หิวน้ำจะลงไปซื้อน้ำกันไม่กล้า โอเคครับเราจะมาดูครับ ว่า มันสถานการณ์มันจะเป็นยังไง
พี่บัวขาวขาวเนี่ย เออใช่
เฮ้ยนายทำอะไรอยู่วะไอ้หวัดดีหวัดดี โอเคหวัดดีหวัดดีครับอ่าหนึ่งทนผ่านไป เมียพระเมียพระ สเอ้ยบังโปรนกรุบกรุบ สู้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  โอเคครับ ไปอ่ะ มาแล้ว
หน้าตาเหมือนพี่บัวขาวเลย
จำตรงไหนได้ ตรงไหนตรงเนี้ยเหรอ จำได้นะ อ่ะตามแล้วนะ
ตกใจหมดเลยค่ะ
ตกใจทำไมอ่ะ
ตกใจหมดเลยค่ะโอ๊ยไปแล้วไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ จำไม่ได้
จำไม่ได้
เธอเป็นไร
ปวดหัว
ทำไมอ่ะทำไมถึงปวดหัว
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเหมือนไมเกรนขึ้น
ไม่เกณฑ์คิดมากไปเปล่า
คิดมากที่เธอไม่รักอะเหรอ
ใช่โถ เธอรู้จักเราไหม
อ๋อรู้แล้ว
ใครอ่ะ
เออใครเลยวะจำไม่ได้
โอเคแค่นี้นะบ๊ายบาย เออดี เธอจำเราได้ปะ
หน้าตาและพี่หุ่นพี่เหมือน เหมือนพี่บัวขาวเลยน่ะ
เจ้าสวัสดีครับ
ครับ
ได้
โอ้ ชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อออสครับจำเราได้ไหม
ตัวดีเด้อ เอ๊ะเราเราเราก็จำ เราจำไม่ค่อยได้อ่ะ
โอเค
เอ๊ะเอ๊ะจำได้แล้วจำได้แล้ว
ไม่ทันไม่ได้
จำไม่ได้
เทียบกับเขามันคนละชั้น โจ๊กเกอร์เหรอ
ใช่
แม่ไม่ว่าหรอแต่งตัวแบบเนี้ยขอเพลงหน่อยครับพี่ขอเพลงหน่อย
ครับ ไม่ได้ แพ้เละเทะ
เสียพี่โคตรเท่อะ
เธอจำเราได้ไหม
จำได้พี่ชื่อสมศักดิ์วะน่ะ
ใช่บ้านอยู่ไอ้บ้านยายม้าแล้วปะ
ใช่ใช่ที่ติดกับบ้านยายหน่องไง
อ๋อที่ว่ามีไอ้มีถนนในลาดยางเข้าหมู่บ้านใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้ยังเป็นดินแดงอยู่เลยพี่
โอ้เหมือนกันอ๋อที่ว่าหน้าบ้านมีต้นมะขามต้นใหญ่ต้นหนึ่งใช่ไหม
มะม่วง
มะม่วงเหรอที่ว่าเลี้ยงหมาสองตัวใช่ไหม
ไม่ใช่เลี้ยงแมว
โอเคบอกแกด้วยว่าไม่ต้องเลี้ยงแล้วไม่มีอาหารให้แกกินเยอะตามนั้นแหละ โอ้ย พอเหอะ ท็อป
บอกแล้วว่าอย่าเติมเยอะ
นี่อยู่ไหนกันเนี่ย
เอออยู่พัทยาครับพี่
อ๋อทำอะไรกันอยู่ทำงานเหรอ
พาเพื่อนมาขาย
โอ้หาเอ้ย อย่างนี้โอ้ ตายหาไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยอันนี้ดี สวัสดีครับ นอนอยู่แล้วครับ
เออพี่บัวขาวตัวนี้
ไปเลย จำได้ มันขึ้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
ไม่ได้ทำครับนั่งเล่นๆครับทำอะไรอยู่ครับ
ไม่ได้ทำครับ นั่งเล่นๆครับ
โอเคครับ ทุกคนสวัสดีครับผมบัวขาวครับ ได้ยินไหมอ๋อ มัน ไม่จำไม่ได้
เอาเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บัวขาวปะเนี่ยครับ
เสียงเสียงเหมือนใช่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมแจ๋ว สวัสดีครับ
เอฟ ซี นะครับ เอฟซี
โอเครู้เรื่องครับ
บัวขาว เออ
ไปแล้วนับด้วย นี่ไอ
นี่ไงคนที่คนที่แล้วเอาให้ผมเอาพี่ให้ผมดูอ่ะ
ใครอ่ะ
ที่คุยกับคนที่แล้วอยู่ระยองอ่ะเอาพี่ให้ผมดูผมจำได้ทำไมพี่เหมือนบัวขาวจังวะ
ดูตรงไหนอ่ะ
ดูตรงหน้าเนี่ยเนี่ยถ้าไม่มีแป้งถ้าลบออกพี่เป็นบัวขาวนะ
ใช่เลยใช่ไหม
ใช่เลยอันจริงถามจริงใช่บัวขาวไหม
ใช่ก็ใช่ไง
ทำไมบัวขาวแบบเป็นอย่างนี้วะเป็นอย่างนี้วะ
โอเครู้เรื่องบ๊ายบาย
ครับผมครับ บ๊ายบายครับ
ไป
บัวขาวเป็นอย่างนี้วะ เสียงแบบสิ้นหวัง
เสียงมันสิ้นหวังเลยอะ สวัสดีครับ
บัวขาวเนี่ย
เออโอเคนั่นแหละใช่ละตามนั้น
ใส่เอฟเฟกต์อะไรมาเนี่ยพี่
ไม่มีเอฟเฟกต์เลยเลย
พี่เปลี่ยนวันละหน้าเลยใช่ไหม
ใช่
วันละแบบอ๋อโอเคครับพี่
รู้เรื่องนะ ไม่ได้
สวัสดีค่ะ พี่เอาเฟซเมียมาเล่นเหรอ
เปล่าของเราเอง
ทำไมเป็นลูกผู้หญิงอะ สภาพ
ไม่ได้
เดินยุ่งเหมือนไอ้นู่นเลยเดินยุ่งเหมือนนักมวยเลย
ใครอ่ะ
หัวเข้าหัวเข้าหัวเข้า
เฮ้ยใจเออ เร่งลี
แบบว่าหน้าตาโรงหน้าเนี่ยเดินเหมือนเหมือนเลย
เหมือนกันนะเนาะแม่มันไม้นี่
บัวขาวปอปามุกนี่
เอ้ยผิดแล้วละ บัวขาวบัญชาเมฆแล้วมั้ง
บัวขาวปอปามุก
ไม่ใช่ มันปอปามุกปลื้อ
ไอ้บัวตุ้มนี่
อีเหี้ยหมายเออบัวตุ้มใช้ปลื้อ
ไอ้ยาบัวขาวจริงไหมเนี่ย
โอเคขอบคุณครับ ได้เลย ครับผม
มองไม่เห็นเลยตีดาว
อย่างนี้ จำไม่ได้อุ้ย เธอจะหัวเราะ
โอ้ดูโปรไฟล์นี่คุณนึกว่าคุณจะเจอคนที่สวย
เธอจะไปหวังอะไรโปรไฟล์ดูเธอโปรไฟล์เธอดิ เธอรู้จักเราไหม
ไม่รู้
อ่ะ รู้จักพี่บัวขาวไหม
รู้จัก
เราเหมือนหน้าพี่บัวพี่บัวขาวไหม
ไม่เหมือนค่ะ นี่ต้องเอาหนวดออกอ่ะ ยังไม่เหมือนอ่ะ
เหมือนยัง อยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อยู่ที่ลาดพร้าวค่ะ
อ๋อลาดพร้าวแถวลพบุรีใช่ไหม ใช่ป่ะ น่าจะใช่แหละ ทำอะไรอยู่
ค่ะ ทำงานค่ะพี่
ทำงานเนาะโอเคขอให้ขายดีๆครับ
ขอบคุณค่ะพี่
บ๊ายบายครับ สรุปครับเมื่อกี้นะครับผ่านไปแล้วครับสำหรับคอนเทนต์เอลซ่าในเวอร์ชั่นแบบแปลงโฉมมานะครับ มีคนจำได้เก้าคนจำไม่ได้สิบเอ็ดคนโอ้เหนือความคาดหมายเลยทีเดียวโอเคครับก็ยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เราด้วยนะครับเราก็จะหาคลิปม้วนๆนะครับมีสาระมั่งไม่มีมั่งก็สนุกสนานกันไปนะครับเราก็คลิปต่อๆไปด้วยนะครับอย่าลืมกำลังใจเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามนะครับเราก็ติดตามต่อๆไปครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ